สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้พบกับฝรั่งฝั่งโขงอีกแล้วจ้า กับบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆของพวกเรา วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพา เด็กๆไป สวนจ้า ไปปิกนิกกันจ้า พาหนุ่มๆไปปิกนิกจ้าพ่อแม่พี่น้องอ่ะครับผม ครับผม <laughs> ครับผม ไอ้นี่อยากไปเล่นบาส
ว่าใหญ่กว่า
ไป ไปไปไปทำไมยืนยัง นี่จ้ะ นักเรียนคนโตปิดโรงเรียนแล้ว ช่วงนี้ก็จะไป กับหนุ่มๆบ่อยหน่อยจ้ะ อากาศดีวันนี้ก็คุณประกรณ์หยุดก็เลยได้พาหนุ่มๆออกไปปิกนิกนี่จ้ะแนวกินของเฮาลากไป เต็มรถเลย ข้างในก็จะ มีเสื่อมีน้ำสามสี่ขวดแล้วก็แนวอยู่แนวกินจ้ะหนึ่งข้าวเหนียวตำบักฮุง ทอดเนื้อ อาหารของเราจะไปนั่งกินอยู่สวนกันจ้ะ เอามัวเดินมาทางนี้ป๊าป๊าก็ไปทางโน้นมัวเดินมาทางโน้นป๊าป๊าก็ตัดหน้ามัวไป สวนนั้นใหญ่อยู่ข้างล่างนี่จ้ะอยู่บ่ไกล ของอยู่ของกินไปเต็มหมดเลย ฝรั่งหัวดำจะได้ออกทุกวันเลยออกบ้าน ฝรั่งหัวดำจะไปเที่ยวสวนสาธารณะ โอ้ยแดดให้แดดว่าจะลงมา ฮอดสวนละ สวนอยู่ข้างหน้าเบิ่งเขาเปิดร้อนหลายเขาเปิดอายน้ำให้อันเล่นนะ ก็มายืนอยู่ดักแย่ฟองอาณาจักรพี่มันถึงถูก <laughs> ไหนมาดูดิ เปียกหมด
อยากตรงนี้ด้วย
วิเนตเดี๋ยวค่อยไปเช็ด มา เปียกหมดเลยอาณาจักรน่ะ ฟองก็เสื้อก็มูเย่หมดสิ
ไม่อยากได้ด้วย
เอ้ยพอป๊าป๊าก็อยากทำเอกลงมา
ไม่อยาก
เอ้ยผมเปียก
เปียกเปียกหมดแล้ว มันจะมารัด ไป อย่าอย่าอย่าเอามือไปทำ ต้องเอาไอ้กระดาษมันเอก
ยกมืออะไรวะ
โอ้โห เย็นมากปะมันจะไข่ได้บาทนี่
อะไรมันร้อน
กองโก้มัวเอากางเกงมาให้อยู่หรอกขาสั้น
โอ้ย ผมว่า
อยู่อยู่ปักก็มีไอ้น้ำอยู่
นมอันนี้มันดีกว่า
น้ำอยู่ ของนางเหรอ ร้อนเข้าร่มใช่ไหม ข้างล่างก็มีน้ำให้เล่นอยู่นะ โอ้หัวเปียกมูเย่หมด
น่าจะใส่เสื้อนี่เหรอ ตัวนี้ออกตัวนางออกตัวงู
อองโตโยนี่หัวเปียกอองโตโย นี่จะปลาหน่อไม้แท้ นี่กับปลาหน่อไม้ เลือกกู นี่ถึงแล้วถึงปากแล้ว เอาฟองก็เก็บออกเก็บออก
เก็บมาเก็บของมากินมา
เก็บของกินออกมากินแล้ว
เก็บอะไร
เก็บของออกจากกระดี้ เก็บออกเก็บอะไรไปสันไม่รู้ไอ้นี่มาเก็บของออก เอาใส่ในนั้น เอาใส่ในซักหมดเออ
จะไปวางอย่างนั้นบอกกี่ครั้งไม่เคย
อย่าวาง
Ça, c'est à moi.
ไม่ฟัง
ชีฟชีฟเอาออกเอากุเตไว้เอาเดี๋ยวเอาไว้ให้อาณาจักรไปไอ้ซอกตี้ เออ กินกินเก็บหมดนี่แม่
เดินดีๆตัวนั้นใส่ของตัวอยู่ไหนทำไมมาเอาใส่หูมันมา
มีการ
อะไร อยู่กระเป๋าเจ้าสะพายนั่นแหละ
มาเอามาสิอยู่ไหน
เก็บออกวางโก้ วางดีๆนั่นแหมทีละอันขนมตัวก็วางเนาะฟองโก้เอ้ย เอ้ย
น้องบอกฟัง
มันไปยังไงล่ะเนี่ยนี่นี่
ตีไปทางนู้นก็ได้ทางไม่มีคนน่ะ เอาน้ำเอาแนวกินมาเต็ม กระดาษเช็ดมือเอาออกมา เออ จักหน่อยไอเด็กเลิกโรงเรียนนี่เต็มที่นี่
ยังไม่เลี้ยงคนไหน
เมื่อระบากับเขาเปิดเปิด เปิดเลย ขนมเอาไว้อากุเตไว้อากุเตก่อน ถุงขยะสีดำนะถุงขยะเออเอาไว้ใส่ขยะให้เขาด้วยโอ้ย เกือบเนาะเกือบเกือบ มาม่องบอกเอาไปตีไกลๆตกใจตัวนี้แล้วตีบานตกใส่หัว
อยากกินเซเว่นออฟด้วย
เออกินด้วยกันแก้วแก้วเอาแก้วให้น้องหน่อย อันนี้แก้วน้องแก้วไอ้นีมัวเอาแก้วมาให้คนละใบ
วันนี้จิบลึกของมัว
อืม
อุ้ยสีเบอร์สีอะไรก็เอาคนละอันแล้ว อ่ะแกกินแกกินพอมึง
หมด เออเดี๋ยวมันก็ไป
ปล่อยมันปล่อยมันหมด
มันก็มาเยอะกับเราอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็มาเยอะอยู่นี่แหละ
อยู่ไอ สนามแบบนี้มันก็มีมดแหละ
ขนมไว้เอาไปเอาขนม
เล็กน้อยย่านมดจ้ะ ขนมเอาออกไว้เลยไม่ต้องเอาเข้าไปใกล้ ออกจากเสื่อน่ะจะได้นั่ง นี่โยนมาพี่เออ ถุงอันนั้นสีขาวเก็บไว้นะถุงสีขาวจะไปแล้ว
เอาจับให้หน่อย
Oh my god.
เออถุงสีขาวระวังมันไปเอาไว้ใส่ขยะ เออ อ่ะกินกินกินข้าวก่อนเด็กๆอันนั้นแซนด์วิชอีเอกเอา
เอาอันหนึ่งไหม
เอาอันนึง
เอา
อันนึงกินเอออันนึงเอาไว้ไปซอกตี้เดิมมัง
อันหนึ่งไป
อันนี้เราไม่บุญส่งให้สักที
มาเอาชิปมา
มันทำไมจะไม่ให้เบอร์ซวงให้ซอกตี้มันไม่เกี่ยวกัน
กระดาษมาหน่อย
อยากกินคลิปมัว
เอาไปเลย
อยากเอา
ฟองโก้ยังเอาไอโอไอนี่ยังเอาอะไรนะแมคโดพูนไปซอกตี้ได้อะไรโก้มาดูดิของอีโก้น่ะ
อ่า
โก้ได้อะไรโอ้
ขนมอะไรเนี่ย
อาชิมซิอะไรซิชื่ออะไร
ไม่รู้จักชื่อมันเหรอ
ไอ้นี่มันชื่ออะไรขนมมันนี่
กระดง
มักกะลง
กระหง
บักกะฮง
มักกะลงปงปง
ลงอะไรหง
<laughs>
แล้วกระหง
กูซิปให้มัวหน่อย เอาแกกินแกกิน
โอ้
โซซิสน่ะเห็นไหม
น่าโซซิส
เปิด ออกดิ เปิดดิเปิดให้หน่อยโซซิสเออมีโซซิสมีข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำ มันต้องไปบีบมันดอก
มันเอาไปตรงนี้หมุนวะ
ถอดรองเท้ามันไม่อันตราย
บอนบ่อันตรายหรอกถอดรองเท้ามานั่งกินนี่เฉยๆนี่นะ
เหยียบหมด
จะอันตรายไปไหนถอดรองเท้า ไอ้นี่ว่าถอดรองเท้าอันตรายไหม
เหยียบผึ้ง
ไม่มีผึ้งหรอกมันไม่มีมันไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อะไรนะที่เล่นน้ำ อืมอันอันนั้นน้ำจิ้มมัน ฮอทดอกอะนะ
และ
เถิบมาพี่เอออาณาจักรไปตรงนู้นแหละอาณาจักรเราใกล้บ่ได้อาแพ
เอาไหมนี่เอาไหมนี่ เก็บไว้
อาณาจักรเป็นอันแซนด์วิช
มันหิวแล้วก็มาเลย
แล้วกินน้ำมูว่าเป็นดอกเราต้องเอาแซนด์วิช เดี๋ยวหิวก่อน หิวแล้วก็จังให้เรากิน เก็บไว้ถุงนะถุงอันนี้นะถุงอันนี้นะเก็บไว้เออ
ให้ยังทับไว้ปี ไปว่างไว้
อืม นี่ส้มตำ
มันทำหง
ตำคกโอ้ตำยังก่อน
สว
ซั่วตำไม่ลงซิเอาอันนี้ออกแล้วเทอันนี้ลงกันเทอันนี้ลง อืม
ยุ้มเอา เห็นมาแล้วก็ยุ้มเอา
ได้กินบ่บูอันคุณประกอบเราเฮ็ดมื้อนี้
บ้า
ซ่าซ่า
หิวอ่ะ
บ่หิวล่ะ
เอาเบิร์ดเลยว่ะ
เบิดนั่นล่ะ
บาดเบิร์ดขึ้นมาสิหลาย
คอยเยิบเยิบคือจังเราย่านหยังนี่ล่ะ
อี
อย่าเหยียบรอง
ไปนั่งไปนั่งจะเอาอะไร
ว่าไม่อยากอยู่ใกล้ๆ
ไม่อยากพูดไปนั่งตะตาพุ่นไม่อยากอยู่ใกล้
น้อง
ไม่อยู่ใกล้ก็ไม่ได้แล้วมันไม่มีที่ บ่อยากอยู่ใกล้มันนั่น ได้กินกับเพิ่นได้กินกับข้าวเพิ่นบ่อยู่ อาณาจักรเราได้กินกับข้าวไทยเราอยู่บ่ได้ เราอยู่ใกล้บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอมึงนี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ทำให้มามั่งนี่ ทำแม่เอา เออว่าละถุงมาใส่ขยะ เขาจังบ่ว่า อืม
ให้ใส่ถุงไว้มดจะเข้ามดจะ
ใส่ในถุงไว้
ใส่ถุง
เอาถุงอย่าเพิ่งขอดเอามาจำจำก่อน อืมเอากินเลยกินได้
ทำไมไม่มีคนเยอะวะ
เด็กไปโรงเรียนคนเยอะอะไรล่ะ
ทำไมไม่มีเด็ก
เข้าไปโรงเรียนหมด
Sausage.
เราไม่ชอบ
Sausage.
เราไม่ชอบ
ซุมมันน่ะ
นี่ไง เปิดแล้ว
ซัมซุงมันอันมันดิ้นบ่ได้ซัมซุงนะ สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วโอ้สวัสดีครับอืม
มามามาจ้ามามามาเนี่ย ส้มตำจ้าพุ่นน่ะ ส้มตำ
นะฮะ
แม่แห้ง
เนี่ยเดี๋ยวเดียว
ไข่
เดี๋ยวแม่ครับ
ไข่ก็มีมากินอันนี้ก็แล้ว รอบแรงอีกนี่ มาอยู่เบิดมือ เปลี่ยน
กินเขาก็
เอาช้อนมามองเนี่ยสนั่น ไม่ต้องถ่ายให้เห็นเขาเด้อถ่ายเห็นแต่เราเด้อ เนี่ย ไม่ได้ซื้อกล่องมันยังก็ จานพลาสติกมา จานพลาสติกไม่ได้ซื้อมา
Why?
อืม
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะไหม
เอาไหม
เออก็กินแล้วก็ลงบ้าน กำลังจะได้กินกับอันปลาร้า ที่หัวบ่เป็นหัวยังเด้อ หัวขวัญหนาตัวนี้แล้วจับกล้องแล้วแล้ว หัวขวัญหนาของตัวนี้ ก็กินโซซิสกับไอซอสอันนี้ไหม กินไม่เป็นเหรอซอสอ่ะ อืมข้าวเหนียวยังฮ้อนๆอยู่ ดูกล้องให้หมอมองหน่อยเด้ออองตัวนี้เป็นตากล้อง ตาแล้วเหลียวอ้อมประเทศนะแล้วว่าเหลียวเบิ่งกล้องกันเลยอยากหัวเรา อืมร้อนหมดเราเลย
อืม
อืมหมดแล้วแซนด์วิชออกมา ขยะหนามาให้หมอมองจะทิ้งตรงนี้
ไม่ได้เห็นนะ
ดูตัวไหนจ้ะเด้เด้ซุ่มตาม
เอามาตรงหัว
ลืมเอาอันนั้นเอาเอากับข้าวอีโก้ลืม ข้าวเหนียวสามห่อ ห่อนๆเลย นึ่งแต่มื้อเช้านี้วันนี้น่ะมาฮอดสวนไป สามโมงยังฮ้อนเสยอยู่ จังแบบนี้ดีดี ไอ้อยู่เบิดมือยังบ่อน เย็นอยู่ ตอนนี้โรงเรียนไหนถึงไม่ไปโรงเรียนแล้วเนี่ย
เลิกแล้ว
หืมสามโมงแต่ถึงเลิกโรงเรียน
ทุกคนเลยทุกคน
มันมีโรงเรียน
ถูกกระเทียม
อืม
มันจะกระเทียมยังไงฮะเดี๋ยวบ่เบิ่ง ตัวน้อยๆหนึ่ง
มีโรงเรียนนี่เป็นมวยหมอกใส่ชุดอ่ะ
โอ้ยพี่ก็ต้องออกนะนี่ละเป็ดมีโรงเรียนอยู่เป็นว่าบ่ เขียนโม่ออกมาแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องไปชี้เงเอา ว่าออกเลย ความเบียงละ แกงนะ
เหรอ
อืมให้เฮงแกง
มองก็เป็นลงแบบ
อืมไม่เห็นละ อืม
ตั้งแต่
บ่มันเปื้อน
เดี๋ยวเห็นตั้งแต่
มันเป็นอยู่อันคือมันมืดอืออึมครึมมันจะหมด มันไปตอมเกสรดอกไม้
เออ
อืม อืม กินได้นะก็ ไม่คิดเผ็ดก็มี
ไม่อยากมีตัวแล้ว
เอาบ้านไปเล่นสิ ไปเลยให้มีไทย ไปเล่น
มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า อ่าเอาไปครับก็ตลกแฮะอร่อยหมดกับปลาลังกา
เด็กเอาบ้านมาเล่นด้วย
แซ่บๆเป็ดเดี๋ยวจะพึ่ง
อยากเอาบ้านมะ
อะไร
โอ้ก็แห่งยักษ์เดียวน้อยๆ
ปิดก่อนค่ะปิด ขอบคุณค่ะ